ก็สำหรับวัวคู่นี้นะ มาได้ถูกที่ถูกเวลาเลย ไอ้ยะ แล้วว่ามันผลัดกันทิ่มหน้าหัวแน่ครับวัวคู่นี้ สวัสดีครับ มาเจอผมนักเลงวัวชนแล้วหล่าวครับ วันนี้เหมือนเดิมเลยครับ มาบอกประวัติสั้นๆ คร่าวๆ นะครับ ของดาราวัวชนที่เห็นอยู่ในหน้าจอนี้นะครับ คู่นี้อันกองกลางกัน 3 กิโล 2 ขีดนะครับ ได้ประเดิมเป็นคู่เอกคู่แรกของสนามหยีในนะครับ ต่อเช้า ถ้าก่อนเพื่อนๆ อีฟังประวัติคู่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ทีครับ เพื่อเป็นกระบอกเสียงของคู่นี้ทีครับ ต่อเช้า แล้วก็สำหรับใครอยากแลวัวสดสนามภาคใต้จนถึงภาคเหนือ ผมเปิดให้แลสดทุกสนามแล้วนะครับ หรือใครอยากเข้ากลุ่มนักเลงวัวชนนะครับ บังได้ข้ามได้ ออกตัวได้ในสนามนะครับ เพื่อนๆ กดลิงก์ที่หน้าเพจที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนของทั้งสองตัวกันได้เลยครับ กับตัวที่เห็นอยู่ทางหน้าจอทางซ้ายนี้นะครับ ชื่อว่าลังสาดตระกูลเพชรหรือว่าหมวกแดงนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสุดเบอร์ครับ ชนละเอียดตัวเท่าๆ ใครไม่เฉียดไม่ชนแล้วนะครับ หมวกแดง หมวกแดงตัวนี้ได้ชนมาประมาณสี่หนแล้วนะครับ สี่หนนี้ไร้พ่ายไม่เคยแพ้ใครที ล่าสุดก็ได้กินตัวดีมาครับ กินมังกรหยกมาจากหยีใน วันนั้นชนกัน 10 โลนะครับ หมวกแดงพาเบี้ยกลับค่ายได้สำเร็จ ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ หมวกแดง หมวกแดงนี้นะครับ ชนละเอียด ชนไม่ปะทะ ประเภทเพื่อนไม่ทำมันไม่ทำกันครับ ชนใช้หัวปลายยอดจัด ทิ่มแม่นทิ่มออโต้นะครับ วัวห่างไม่ได้ ทิ่มซ้ายทิ่มขวานะครับ พาวัวพาตัวแข็งแรง ต่อข้างหนัก วัวใจมาก ตัวนี้ทิ่มทีจับๆ ไม่จับไม่ทิ่มแน่นอนครับ สำหรับวัวตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มใส่วัวล่วงหน้าที่ชนกันต่อเช้านะครับ กลุ่มนี้เข้าฟรี เข้ามาใส่เข้ามาเติมกันได้นะ ผมเปิดให้ทีเปิดให้ไว มีวัวหูตรงๆ จากสนามให้ฟังฟรีนะครับ 10 บาท 20 บาท ผมรับหมดนะ ใส่หนุกๆ พอได้โม้กับเพื่อน ใครอยากใส่ก็กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้หน้าเพจได้เลยนะครับ ก็เราไปทางด้านของคู่ชนกันแล้วนะครับ ทางด้านคู่ชนชื่อว่าลังสาดแดงบัญชาการทหารไทยหรือว่าปักเป้านะครับ ตัวนี้ต่อเช้าสดสมบูรณ์สุดๆ ครับ ถ้าได้ต่อรับรองว่าหนุกแน่นอนต่อเช้า ปักเป้าตัวนี้ได้ชนมาประมาณสี่ห้าหนแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้ชนะหนุ่มเป้ามาจากหยีในครับ วันนั้นผลัดกันเละถึงติวถึงฎีกาสุดๆ ปักเป้านี้มันกล้าชนเรื่อยๆ ชนสไตล์คลาสสิกประเภทรอเครื่องติดบู๊ลูกเดียวเลยครับตัวนี้ ต่อหนักเดินหน้าแข็งแรง เหนียวข้างเหนียวยอดสุดๆ ท้ายๆ มาลึกๆ หนักๆ นะครับ มีปลายยอดมีน้ำใจนะปักเป้าตัวนี้ ต่อเช้าเบอร์เข้าใครห้ามพลาดทุกกรณีเลยครับ ที่สำคัญตอนนี้ผมเปิดสดให้ใส่ล่วงหน้าแล้วครับ ขอผมฝากคู่นี้ไว้กันนะครับ นักเลงวัวชน สวัสดีครับ